ก็เป็นการมอบหมายนโยบายจากท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะที่ท่านก็ได้เป็นประธานประชุมติดตามการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยร่วมกับผู้ว่าราชการ
ค่ะ
17 จังหวัดในภาคเหนือนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยหลังจากที่มีฝนตกต่อเนื่องในหลาย ๆ พื้นที่นะคะโดยก็มีท่านตัวแทนผู้ว่านะคะท่านผู้ว่าแล้วก็ตัวแทนของผู้ว่าราชการทั้ง 17 จังหวัดของภาคเหนือมาร่วมประชุมกันในครั้งนี้นะคะท่านก็ไปประชุมกันที่ภาคเหนือเลยนะคะโดยคุณอนุทินก็ระบุค่ะว่าให้เตรียมพื้นที่ปลอดภัยสำหรับอพยพประชาชนเมื่อเกิดอุทกภัยที่จะต้องไม่แออัดสะอาดและเหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยและต้องตั้งศูนย์ประสานงานส่วนหน้าตามแผนเผชิญเหตุและหากต้องประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติตามจุดต่างๆก็ให้ทำได้ในทันทีเพื่อที่จะได้นำงบประมาณมาช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีขณะเดียวกันค่ะได้มีการให้แต่ละจังหวัดไปทำความเข้าใจกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งให้ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่โดยใช้งบประมาณที่มีอยู่นำไปช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์มากที่สุดโอกาสนี้ยังได้เปิดโอกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือมีการนำเสนอแผนรับมือสถานการณ์อุทกภัยในแต่ละพื้นที่โดยในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธาวรนะคะท่านก็มีการชี้แจงถึงการเตรียมความพร้อมกับสถานการณ์น้ำในครั้งนี้บอกว่าทางเชียงใหม่เองได้มีการประเมินและติดตามสถานการณ์น้ำและปริมาณฝนจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมกับกำชับให้มีการแจ้งเหตุทันทีภายใน1ชั่วโมงผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางพร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่คอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและต้องพร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์ในทันทีโดยไม่มีวันหยุดส่วนการเตรียมพื้นที่ได้มีการกำชับให้มีการเคลียร์อุปสรรคที่จะกีดขวางทางน้ำอย่าให้มีต้นไม้กิ่งไม้หรือว่าขยะมาเป็นสิ่งกีดขวางพร่องท่อระบายน้ำตลอดทั้งปีโดยให้ทำงานเป็นทีมไม่ถือว่าถนนนี้เขตนี้เป็นพื้นที่ของใครโดยขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการรับอนุมัติงบประมาณจากรัฐบาลเพื่อนำมาใช้ในการดำเนินการขุดลอกแม่น้ำปิงเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยในเชิงโครงสร้างแล้วซึ่งจะเริ่มขุดลอกน้ำปิงอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้มีเรือกว่า 20 ลำที่จะใช้ในการขุดและดูดตะกอนจากใต้น้ำปิงเบื้องต้นจะดำเนินการขุดในระยะแรก 41 กิโลเมตรในเขตพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนและจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ค่ะ